อันติได้กดไป รอบเดียวสองรอบเองอ่ะ อันนี้ไปไหนอ่ะ นั่นสีนำเลยเลน่าเลน่านายนำเลย เราส่องให้ เลน่าเอาไม่ต้อง โอ้ตายสอง โอ้ยแล้วทำไมเป็นเราล่ะ
Spike down mid. Last player standing.
โอเคแพ
Get out of my way!
้ เฮ้ย
Here.
คือตอนแรกคิดว่าจะยิงไม่ได้นะแต่คือแบบยิงเยอะกว่าเพื่อนเลยงง
Oh yeah! Monster on the loose!
โอ
Flawless.
้เข้าหัวโอ้โห
Defenders win.
โอ้โห ไม่เจอได้ยังไง กันนะ เป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวได้เวลาที่ผมจะต้องไปเข้านอนแล้วครับทุกคน เอ๊ะ แม่เรียกไปนอนแล้วหนูเจอแต่พี่ชาโค เป็นไปได้ไง อาจจะแบบ เออ ใช่เป็นไปได้ไงนะ <laughs> ลอง report สักประมาณตีสองตีสามดูครับน่าจะเจออยู่นะตีสองตีสาม ตีสองตีสามเลยเหรอ จะไปแล้ว ต้องไปนอน โอ้โหเนี่ยแล้วพอตอนจะไปนอนนะคือคนดู16คน <laughs> คือ มันคืออะไร ไปแล้วนะครับทุกคน เร็ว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 มีใครจะพิมพ์อะไรก่อนที่ผมจะไปไหม โอ้โห ก็คือจะไปแล้วคนดูขึ้นไง เฮ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่แต่คนอยากเจอพี่จีเอ้า ผมไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองถามคนที่เขาอยากเจอดูครับว่าทำไม ดีใจที่ได้ฟังเสียงในรอบเดือนจริง รอบเดือนเลยไหมเดือนแหละ เอ้ย ตอนนั้น เออใช่ใช่ครบเดือนน่าจะครบเดือนพอดีปะน่าจะเกินมานิดหน่อย เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึง พี่จิคือมะม่วงปะอุ๊ย เดือนหน้าเราเจออีกโอ้เดือนหน้าเราเจออีกมะม่วงมะม่วงอะไรครับผมมะม่วงไหน <laughs> ผู้เล่น ที่ใส่ของผู้เล่นไหนเอ้ยใช่หรือเปล่าจำผิดคนแล้ว จีก็คือจีซี่มะม่วงไหน เดือนหน้าเจอกันอีกนะจะรอโอเคครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะ อาจจะไม่นะครับผมอาจจะแบบคือวันนี้มันแบบอารมณ์แบบมันแบบอารมณ์มันแปลกๆอ่ะผมเลยแบบไม่รู้สิ ปกติผมไปแบบเดินไงผมไม่ทำอะไร ขอให้อารมณ์แปลกบ่อยๆ เดี๋ยวฟังเพลงเอ้ยเดี๋ยวผมเปิดเพลงหนึ่งเพลงแล้วผมค่อยไป ขอหาก่อน ผมขับรถไม่เก่ง ไม่ได้เห็นหรอกเอาจริง ไม่ได้เห็นหรอกจริงๆแบบว่า ขับรถไม่เก่ง ไม่ดีแน่เลยขอให้อารมณ์ดีๆ <laughs> อาการเป็นยังไงคะ อาการเป็นยังไงหรอ ก็ตื่นมาแล้วมันก็แบบ รู้สึก ว่างเปล่า หัวโล่งไม่รู้จะทำอะไรอ่ะแบบ เฮ้ยทำอะไรดีว่าอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ย <laughs> แบบเฮ้ย ก็ชื่อมะม่วงไงเจอในเมืองก็ได้เห็นไงอ๋อ
พยายามเท่าไรแต่สุดท้า มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรา
โอเค เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ
ยังเก็บไว้ในหัวใจ ลบดวงดาวทุกดวง
ยังไม่นอนเลยเพิ่งตื่นจ้า เอ้า <laughs> ยังไม่ได้นอนครับเนี่ยจะไปนอนแล้วเดี๋ยวแม่ด่าเดี๋ยวแม่ดุ โอ้โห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 ปล่อยให้รักแล้วก็จากไปโอ้โห
ไม่เคยลืมเธอ
คนนี้ มูนีมูตาคืออะไรอ่ะ
ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว ไม่ว่าจะดีหรือร้าย สุดท้าย
อุ้ย
คนเราก็ลืมไม่ได้
อะไรคือมูนีมูตา
และลบทุก
พี่น้องชาโคเวอร์
ความทรงจำ
มีแต่คนบอกว่าเหมือนครับผม
ลบมันไปทุกข้อความ
มุนิมุตา และอะไรคือมุนิมุตา ขอคำแปลด้วยครับ
เกิดขึ้นระหว่างเราแม้พยายามเท่าไรแต่สุดท้าย
เออจะมานะฮะแป๊บนึง
ลืมใครสักคนถ้า
อ่าคนเดียวแต่มีหลายร่าง จริง คนเดียวแต่มีหลายร่างจริงคนเนี้ย ใช่ครับแต่จิก็คือจิ เอ้า อุ๊ยขอบคุณก้อนเมฆหรือเปล่าแหละ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับทุกคน
หากว่าเรานั้นยังรักมัน
<laughs> เออพี่จีคนในประเทศจริงๆด้วย อะไรครับเนี่ย
ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วย
ไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับฝันดีนะ ใครที่ยังไม่ได้นอนก็ฝันดีนะครับ ส่วนใครที่ตื่นแล้วก็ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับผม บ๊ายบาย
แต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่
เนี่ยพอผมลง stream ปุ๊บถ้าผมไม่นอนนะผมก็จะไปนั่งหัวโล่งเหมือนเดิม <laughs> คือก็ไปนั่งบ้องเหมือนเดิมอ่ะ ฝันดีค่ะฝันดีครับ ปุยปุย bye bye นะครับ หลับไม่ฝันนะครับ โอ้ย เมื่อกี้บอกฝันดี ตอนนี้บอกหลับไม่ฝัน เอาดี <laughs> สรุปจะยังไง อ่ะ ถ้าใครอยากฝันก็ขอให้ฝันถึงผมนะครับ โอเค หลับไม่ฝันนะครับทุกคน เกมยิงปืนอะไรที่สามารถเจอได้ ไม่รู้เหมือนกัน เล่นแต่เกมนี้เกมเดียว ไม่ต้องลง จะได้ไม่ลง เอ้า ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้นะ อันนี้ ไม่ <laughs> หาโหลดแบบมีด้วยเหรอ ไม่มีหรอกผมเล่นแต่เกมนี้เกมเดียว โอเคครับทุกคนไปแล้วนะ อาจจะเจอกันอีกทีประมาณสัก3 เดือน4 เดือนข้างหน้า โอ้โห ไม่เคยลืม โอเคเลย โอเคเลย เจอกันปีใหม่ครับ มา stream ทุกวันเปล่า ไม่ครับ ไม่ทุกวัน วันนี้แค่แบบมันรู้สึกแบบแปลกๆก็เลยอยาก stream ครับ ได้ข่าวว่าพี่จีให้พวกเราสอบร้องเพลงด้วยเหรอ ไม่ ไม่ใช่ เขาบอกว่าเขาอยากร้องให้ฟังไงผมก็เลยให้เขาร้อง อุ้ยแล้วคนดูขึ้นตอนจะลงไลฟ์คือไลฟ์ไปแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคน จุ๊บหมั่ว